ฮึ เกมใกล้จะจบแล้ว งั้นพวกเราจะโชว์ไม้เด็ดให้ดู นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสิ้นหวัง ตั้งรับ
คาถานินจาเกราะกระดอง
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย
ใช้ไม่ได้หรอกเกราะกระดองของฉันไม่แตกง่ายๆหรอก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
บีบี้ให้ฉันลองบ้าง เฮ้ย เฮ้ย เออ ฮะ ฮะ เฮ้ย
เกราะกระดองไม่มีทางแตก
เฮ้ย ฉันไม่เชื่อหรอก เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะกระดองเต่านี่ยังแข็งกว่าต้นกกอีกพวกเราจะแพ้แล้ว
จีจีเรายังไม่แพ้นะคิดถึงสิ่งที่ดรเอ็มบอกสิ
ฮะ เออ
เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาถนัดแล้วแข่งกับพวกเขาด้วยความอดทน
เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาถนัด แล้วแข่งกับพวกเขาด้วยความอดทน อดทน เฮ้ย
โอ้ ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ผลยอมแพ้เถอะ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
โอ้
จีจีสู้สู้
จีจีสู้สู้
โอ้
จีจีส่งมาเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กัปตันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เรากำลังจะชนะ
เย้
เย้
อย่าอย่าขยับ
ฮะ
ฮะเอสเดดี้ตอนนี้แหละ
พึ่งฉันได้เลย โอ้ย
พึ่งฉันได้เลย
โอ้
อะไรเนะ
ไม่พวกเราโดนแช่แข็งขยับไม่ได้เลย
อยากละลายน้ำแข็งเหรอเดี๋ยวฉันส่งเคราะห์ให้ วิหกเพลิง ว้าย
โอ้ โอ้
ร้อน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 
ร้อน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 
ร้อน ร้อน น้ำแข็งกับไฟพร้อมกันเลยเหรอ ช่วยด้วย
ร้อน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 
ตาฉันบ้าง เฮ้ย เออเฮ้ยโอ้ยร้อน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  ถึงตาฉันบ้าง โบลิ่งกระแทก สามต่อหนึ่งทีมพยัคฆ์น้อยชนะการแข่งขัน เย้ พวกเราทำได้มีแค่ตอนที่อดทนจนถึงนาทีสุดท้ายเท่านั้นที่เราจะได้เห็นชัยชนะฮะ ฮะ
ขอโทษครับหัวหน้าเพราะเราหยิ่งยโสในวินาทีสุดท้ายเลยทำให้แพ้เกมนี้
เย้ชนะละเย้
เย้ ดรเอ็มพวกเราชนะพวกเราชนะแล้วดรเอ็มขอบคุณสำหรับครั้งนี้นะครับ
แล้วนายได้ข้อคิดอะไรกับเกมนี้บ้างล่ะ
ทีมนินจานี่เจ้าเล่ห์มากพวกเขาเอาแต่ถ่วงเวลาในต้นกกแล้วก็ใช้กรอกกระดองพลังงาน ถ้าพวกเขาไม่หยิ่งผยองเราอาจจะแพ้ไปแล้ว แต่เพราะความมั่นใจเกินตัวในจุดแข็งของพวกเขาสุดท้ายจุดแข็งนั้นก็กลายเป็นจุดอ่อน เออเออผมควรจดประโยคนี้ไว้และใช้เป็นบทเรียนในอนาคต
จีจีนี่เป็นครั้งแรกเลยที่นายสรุปบทเรียนหลังเกมเยี่ยมมาก
ฮะนี่เรียกว่าสรุปเหรอ
ซูเปอร์โลลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์โลลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแส นไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อซูเปอร์ลอลีปอปร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกายให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมองพลังเกินคิดฝันไกล ยามเมื่อซูเปอร์ลอลีปอปร่างลาก็ยังเหลือพลังแห่งรักเข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจโผบินไปให้ถึงความฝัน ซูเปอร์ลอลีปอปแสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหายามเธอต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลีปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมซูเปอร์ลอลีปอปแสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ลอลีปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
เอ็ม cn Global เอ็ม วี Group
โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ จี